ค่ะคุณผู้ชมช่วง Talk of the Town ของ Divas Cafe วันนี้นะคะเราสามคนซึ่งไม่มีใครขับรถเลย
ครับ <laughs>
ไม่มีใครได้ประโยชน์จากนโยบายรถคันแรกเลย
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับ
แต่เรากำลังจะมาพูดเรื่องนโยบายรถคันแรกของรัฐบาลซึ่ง โดนคนกลุ่มหนึ่งโดนนักวิชาการบางกลุ่มนะคะออก
ค่ะ
อืม
มาวิพากษ์วิจารณ์นี้เรามาดูกันว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมอะไรบ้างนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งเราต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเราไม่ขับรถใครก็ขับรถไม่เป็นเพราะฉะนั้นไม่ได้จะมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับนโยบายนี้เลยนะคะเขาบอกว่าจริงแล้วเป็นข่าวค่อนข้างเก่าทีเดียวแล้วก็จะเชื่อมโยงกับที่พี่เบียร์บ่นมาตะกี้ว่า
ไม่ขับรถ <laughs> ไม่ขับ ใช่
เอ๊ะทำไมประเทศนี้นะคะชอบมีคนมาแบบไม่อยากให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง
ขัดขวางทุกสิ่ง
อืม
ชอบมาขัดขวางทุกสิ่งอย่าง
อย่าง
อืม
อ่ะอันนี้ก็อาจจะเข้าอีรอบเดียวกันพี่เบียร์ข่าวจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์แต่ต้นเดือนละค่ะ
อืม
นักวิชาการรุมสับรถคันแรกก่อมลพิษ
อืม
อืม ว่าเขานั่น
คือ เอาแค่หัวข้อข่าวก่อนนะคะคุณผู้ชมโครงการสร้างถนนทั่วประเทศไทยเนี่ยมีมาพร้อมกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่1ปี 2505 ค่ะ
ค่ะ
สมัยจอมพลสฤษดิ์ค่ะ
ครับ
ร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาค่ะทำถนนทั่วประเทศไทยถ้ามันจะมีมลพิษเกิดขึ้นนะคะคุณไปขุด
อืม
ขอโทษค่ะเปลี่ยน
<laughs> เปลี่ยนโหมดให้กลับมาเป็นเรียบร้อยอย่าลืมตัวครับองค์ลง
องค์ลง
จูนใหม่จูนใหม่จืด
<laughs> ขึ้นมาจืด
จุน
จืด
จืดจืด
อาจุน
สวยสวยสวย
คุณก็ต้องกลับไปวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่แผนนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่
ครับ อืมสวยมากครับ
ค่ะ
1ไม่ใช่เพิ่งมาด่ากันเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว50ปี
อืม อืม
ทำราวกับว่ามลพิษเพิ่งจะก่อตัวขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เองเมื่อนโยบายรัฐบาลจะให้มีรถคันแรกลดภาษีกันเกิดขึ้น
อืม
ค่ะ เมื่อกี้นึกว่าดูมุตามุนินอยู่นะ
กำลังจะบอกว่าสนุกกว่าดูแลเงาเมื่อคืนอีกนะฮะ
คือดิฉันเป็นไบโพล่าหรือเปล่า เอามาดูรายละเอียดของข่าวกันนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็คือดร.มิ่งสรรขาวสะอาดก็ต้องขอ
ฉันนามสกุล
ไม่แต่ดร.มิ่งสรรขาวสะอาดนะคะ จริงๆแล้วเป็นนักวิชาการที่แขกชื่นชมนะ
ครับอืม
ทำเรื่องนโยบายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเรื่องการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นเลยดีมากเลยนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันศึกษานโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกว่า ปัญหาเกี่ยวกับการจัดทำแผนนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในช่วง2ทศวรรษหน้าเนี่ย
อืม
ไม่ได้วิเคราะห์ถึงแก่นแท้ของปัญหาเท่าที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะก็พูดถึงปัญหาทะเลชายฝั่งปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรต่อมีอะไรทั้ง
อืม อืม
พูดจบไปหมดแล้วก็มาถึงบอกว่าโดยเฉพาะนโยบายรถคันแรกของรัฐบาลเนี้ย
ครับ อืม
เป็นนโยบายที่สวนทางกับการจัดการปัญหาสิ่งแวดล้อมเช่นเรื่องพลังงานในอนาคตจะเป็นสิ่งสำคัญ
อืม อืม
ซึ่งการมุ่งสู่สังคมสีเขียวเนี่ยไม่เชื่อมโยงกับนโยบายของทางรัฐบาล ซึ่งผลิตนโยบายแบบนี้ออกมาเพื่อหวังผลทางการเมืองเพียงอย่างเดียวนะคะ
อืม
นอกจากนี้นะคะยังมีนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะคะชื่อนายบรรทูลเศรษฐศิโรจน์ผู้อำนวยการสถาบันธรรมรัฐเพื่อการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม บอกว่านโยบายรถคันแรกของรัฐบาลนั้นตรงกันข้ามกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจ และนโยบายของรัฐเองที่ประกาศมุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำเพราะว่าผลที่ตามมาจะมีการเพิ่มขึ้นของจำนวนรถยนต์ในท้องถนนและทำให้เกิดการใช้พลังงานมาก
อืม อืม
อ่ะ มาดูกันก่อน นักวิชาการเป็นห่วงเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ครับ
ข้อที่1อันนี้เห็นด้วยนะคะว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมสำคัญ
อืม ใช่ อืม
ปัญหาเรื่องการใช้พลังงานประหยัดและพลังงานสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ
ครับอืม อืม
ค่ะ
ปัญหาเรื่องการลดคาร์บอน
อืม
ก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำแต่ถามว่า เรื่องการเพิ่มขึ้นของรถคันแรกเนี่ย มันจะเท่ากับ3ปัญหานี้หรือเปล่า
อืม
ค่ะ
การมีนโยบายให้ซื้อรถคันแรกโดยยกเว้นภาษีเนี่ย
ครับ
มันมีความใหญ่โตเท่ากับความใหญ่โตของ3ปัญหานี้หรือเปล่าใครถามคำถามง่ายๆ
อืม อืม
กับพี่เบียร์กับคุณอัด
อืม
อืม
เอาอย่านิ่งสิตอบสิกรุณาตอบ
เขาเรียกว่าไตร่ตรองอยู่อย่างนี้
A เท่ากับ B ไหม
กลัวสอบตกแล้วคุณครูจะตีอะฮะคุณครูคำผกาได้กลัว
เพราะอะไรปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาคาร์บอน มันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง
ครับไม่ใช่แค่รถยนต์อย่างเดียว
มันเกิดขึ้นจากปัญหาของการที่เราไม่มีนโยบายขนส่งสาธารณะ
ใช่
ค่ะ
ปัญหาเรื่องระบบโลจิสติกในเมืองไทยที่ยังอยู่ในระบบของระบบ
ถนนไม่ใช่ระบบรางอืม
ถนนไม่ใช่ระบบราง
ค่ะ
แล้วมันเกี่ยวกับที่ดิฉันอยากจะมีรถสักคันไหมคะ
อืม
อ่ะนี่2ข้อแล้วนะ
อืม
อืม
ปัญหาเรื่องการควบคุมมลพิษของโรงงาน
โรงงานอุตสาหกรรม
ทุกโรงงานในประเทศไทย
อืม
ค่ะ
ใช่
นิคมอุตสาหกรรมทุกนิคมอุตสาหกรรมในประเทศไทยซึ่งน่าจะผลิตคาร์บอนผลิตมลพิษผลิตสารพิษอะไรต่อมีอะไร
อืม ครับ
มากกว่าที่ปัจเจกบุคคล
อืม
หนึ่งครอบครัวจะครอบครองรถหนึ่งคัน
อืม
แล้วนโยบายรถที่เพิ่งมาปี 2555 เนี่ยนะคะ
อืม
รถยนต์คันแรกมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะพี่เบียร์
โอ้โห
เรานำเข้ารถยนต์คันแรกมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5แล้วนะคะ
พระพุทธเจ้าหลวงนะคะ
ค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไม่เคยมีรถมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เนี่ยค่ะ
อืม เพิ่งจะมีโอกาส
100 กว่าปีมาแล้วเนี่ยค่ะกำลังจะมีรถคันแรกอ่ะแต่คนที่เคยมีรถแล้วนะคะในชีวิตเนี่ยมีรถมาแล้วกี่ร้อยคัน
อืม อืม อืม
คุณไปดูบ้านคนที่เคยมีรถมาแล้วเนี่ยมีรถกันบ้านละกี่คัน
อืม
ค่ะ
ลูกสาวลูกชายหญิง 6-7 คนตื่นเช้าขึ้นมาขับรถออกจากบ้านกันคนละคันเนี่ย
อืม
อืม
7 คน 7 คัน 6 คน 6 คัน 3 คน 3 คันออกจากบ้านเนี่ย
อืม
นี่คือคนที่ผลิตมลพิษมาแล้ว100
มากกว่านั้นฮะจริงๆแล้ว
กว่าปีอะ
ครับอืม
แล้วคุณจะมาอะไรกับคนที่เขากำลังจะเริ่มผลิตมลพิษเป็นคันแรกของ
อืม
ดูของขึ้นเนาะ
ชีวิต
ของขึ้นมากเลยนะครับวันนี้
แต่ทั้งหมดเนี่ยทำให้ดิฉันนึกถึงอะไรรู้ไหม
เออ
ไอ
อืม
คะ
เลย
นึกถึงว่าครั้งหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยโลกร้อนขึ้นมีควันพิษอยู่ในเมืองมีนู่นมีนี่เป็นเพราะว่า
ค่ะ
คนกินสุกี้ มีคนพูดอย่างนี้
อ๋อ
จริงๆ
my god
คนกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยคุณ
อืม
มีคนขายกล้วยปิ้งมากเกินไป
อะไรคืออะไรอ่ะคือมันไม่ใช่มะคือทำไมคุณไม่พูดว่าการที่ทำไมคนเราต้องมีรถเพราะว่าขนส่งมวลชนไม่ดีอย่างที่คุณแขกว่า
อืม ใช่คนส่งมวลชนไม่ดีอย่างที่พูด
ไม่ใช่แค่นี้ค่ะผังเมืองยังไม่เอาไหนอีกด้วยเพราะว่ายังมีสถานที่ซึ่งคนจำเป็นจะต้องไปอยู่ตามตรอกซอกซอย
อืม ใช่ อืม อืม
ซึ่งไม่มีขนส่งมวลชนที่ไหนไปถึง
ครับอืม
ซึ่งบางครั้งผู้หญิงก็ลำบากที่จะเข้าซอยลึกๆแล้วบางซอยก็ไม่ได้มีบริการสาธารณะใดๆ
อืม
นี่ไงคะเป็นเหตุผลให้คนจะต้องซื้อรถมาเพราะว่าเขาต้องทำมาหากิน
อืม ครับ
นะคะแล้วนโยบายเนี้ยเขามีไว้เพื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นรถคันแรกรถคันแรกนี่ก็หมายความว่าอะไรหมายความว่า
อืม
คนจำเป็นจะต้องเริ่มต้นชีวิตและไปทำมาหากินและจำเป็นจะต้องใช้ไงคุณ
อืม อืม
ใช่ไหมมันเป็นนโยบายรถคันแรกแปลว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่เคยมีรถเลยแล้วเขาถ้าเขาร่ำรวยขึ้นพอจะมีรถอีกคันเขาก็ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อันนั้นแล้วอันนั้น
อืม
ค่ะ
ก็เหมือนที่พี่เบียร์บอกว่ามันแล้วก็มันเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับคนในระยะสั้นไปก่อน
อืม
ค่ะ
หมายความว่า เราจะรอรถไฟความเร็วสูงอะค่ะคุณอาจเฟส่แรกเนี่ยปี 2560อ่ะและดิฉันจะต้องแบบว่าตากฝนโดนพายุ
ใช อืม
อะไรต่อมีอะไรนั่งรถกระป๋อกระแปอะไรไป รอจน 2560เหรอคะอะไรอย่างเงี้ยนี่มันก็คือการช่วยระยะสั้นนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าภาคประชาสังคมจะไม่ผลักดันให้รัฐบาล
อืม
วางผังเมืองหรือว่าแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในระยะยาวเช่น
ครับ อืม
เราจะลดการเดินทางทางถนนให้ไปใช้ระบบรางมากขึ้นได้อย่างไร
อืม ขนส่งสาธารณะที่มากขึ้น
เราจะทำขนส่งสาธารณะหรือว่าเราจะทำเมืองจักรยานให้เป็นไปได้ได้อย่างไรเพื่อที่จะทำให้การเดินทางด้วยทางเลือกเนี่ยมันมีความเป็นไปได้
อืม ครับ
แต่ระหว่างที่เรื่องอื่นๆเนี่ยการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างมันยังเป็นไปไม่ได้ไอ้ปัญหาไอ้การ ช่วยภาษีเรื่องรถคันแรกเนี่ยมันก็แบ่งเบาภาระคนชั้นกลางที่อยู่ข้างล่างไปได้เยอะนะพี่เบียร์
อืม
ถูกค่ะ
นึกถึงถ้าเขามีลูก 2-3 คนน่ะพี่เบียร์คุณอาจเคยเห็นใช่ไหม
ซ้อนมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้แล้วอะ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ยังมีคนพยายามจะเอาซ้อนนะ
อืมส่วน ซ้อนสามใช่ ซ้อนสามซ้อนคนสี่คน
ซ้อนกัน 3 คน4 คนอีลุงตุงนางพ่อแม่ปิ่นโตน้ำเต้าหู้
ครับ อืม
เคยเห็นใช่ไหมคะ
กระเป๋านักเรียนอะไรอย่างเงี้ยมาครบหมด
แล้วมันน่าเวทนาไหมอะแล้ว
อืม อืม
อืม
คุณซึ่งอยู่สุขสบายคุณมีรถตั้งหลายคันขับรถไปส่งลูกคุณไปโรงเรียนน่ะ
มองไม่เห็นเขาเลยค่ะ
อืม
แล้วเวลาฝนตกอย่างเงี้ยลูกคุณก็ไม่ได้เปียกฝนน่ะแต่ลูกคนเหล่านี้ซึ่งเขาก็พอจะมีกำลังผ่อนนะถ้าเขาได้ยกเลิกภาษี
อืม
อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
เรื่องรถคันแรกอันเนี้ยที่ผมติดใจมาแล้วไม่สามารถจะพูดอะไรได้เพราะติดค้างอยู่คำนี้อยู่ตลอดเวลานะฮะว่าเชื่อมโยงกับนโยบายทางรัฐบาลซึ่งหวังผลทางการเมืองเพียงอย่างเดียวจริงๆนโยบายรถคันแรกเนี่ยในฐานะที่ทำวงการที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะฮะมันไม่ได้หวังผลทางการเมืองอย่างเดียวนะฮะมีผลทางเรื่องเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ
อา
นะฮะหลายคนไม่รู้นะฮะว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นจุดสำคัญในการผลิตนะฮะชิ้นส่วนยานยนต์ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมตอนนี้น่าจะเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็หลักของประเทศไทยด้วยแล้วก็ support สำหรับชิ้นส่วนยานยนต์ให้รถนะฮะของญี่ปุ่นซึ่งมีโรงงานฐานการผลิตซึ่งกำลังจะเป็นศูนย์กลางของ การผลิตรถยนต์ในภูมิภาคนี้เลยด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมลูกทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยนะครับในระดับพวก SME ทั้งหลายที่ผลิตแค่น็อตตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ support ทั้งหมดในเรื่องนโยบายรถคันแรกนี้ด้วยนะฮะ
อืมเป็นเส้นเลือดฝอยกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วประเด็นนี้มีคนพูดถึงน้อยมากพี่เบียร์คือคนเข้าใจว่า
อืม
นโยบายรถคันแรกเนี่ยช่วยคนอยากมีรถ
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องธุรกิจ SME แล้วช่วยเรื่องแรงงานมหาศาล
SME ใช่ อืม
ลองแขกคุยกับคนที่อยู่ในธุรกิจนี้ลองคิดดูว่าพอมีออเดอร์แล้วเนี่ยค่ะ
อืม
คนแรงคนงานที่ทำงานในโรงงานเนี่ยเขาได้
ใช่ อืม
OT แล้วนะพี่
อ
อืม
เบียร์
า
คือรายได้ที่เขาจะเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนเนี่ย
นี่แค่ OT นี่ยังพูดแค่ OT โรงงานใหญ่นะฮะแต่อย่าลืมว่าในการประกอบรถยนต์หนึ่งคันในโรงงานใหญ่อย่างสมมุติว่าโตโยต้าฮอนด้าเนี่ยเขามีคนในโรงงานรายการผลิตแต่ว่าชิ้นส่วนเล็กๆที่เขาจะต้องซับแล้วก็เอาซัพพลายเออร์อื่นๆเข้ามาในรอบข้างตรงนั้นฮะอุตสาหกรรมเสริมทั้งหลายเนี่ยฮะก็คือก็จะมีจำนวนคนงานอีกที่ก็จะได้
ค่ะ ค่ะ
OT จากการผลิตแค่น็อตตัวเดียวอย่างนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีคนที่ ไม่ได้ซื้อรถหรอกนะแต่จะมีคนที่อยู่ในระบบ
ครับ อืม
จ้างงานนะคะ
อืม
ค่ะ
มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนและยาวไปอีกหลายปีและเนี่ยที่จะช่วยกระตุ้น
ครับ ใช่
การหมุนเวียนของเศรษฐกิจแล้วก็เพิ่มรายได้และในเมื่อเศรษฐกิจมันหมุนเวียนมันก็จะโฟลว์กันไปอีกเป็นวงจรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม ก็บอกว่าในอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยในการอยู่หนึ่งช่วงของรุ่นรถยนต์รุ่นหนึ่งเนี่ยประมาณ5-6ปีเพราะฉะนั้นใน5-6ปีนี้ก็จะใช้ซัพพลายเออร์เจ้าเดิมในการที่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผลิตให้จนกว่ากระทั่งรุ่นนั้นจะหมดแล้วค่อยจะมีการประชุมแล้วก็เปลี่ยนซัพพลายเออร์หรือการที่จะ หาซัพพลายเออร์ใหม่ๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้บริษัทเล็กๆทั้งหลาย SME ทั้งหลายที่ support เนี่ยอยู่ก็จะมีกินมีใช้นะฮะต่อยอดไปได้เรื่อยๆอยู่ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนโยบายนี้จึงไม่ได้ช่วยแค่ให้คนชั้นกลางระดับล่างมีรถแต่ยังช่วย
ครับ
secure หรือว่าช่วยทำให้การจ้างงาน
อืม อืม
ของคนจำนวนมากโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ คือจะมองว่ารัฐบาลช่วยนายทุนที่ผลิตรถยนต์
ค่ะ
ก็ถูกแต่ถาม
อืม
อืม
ว่า ภายใต้นายทุนที่ผลิตรถยนต์เนี่ยคนที่อยู่ข้างล่างนั้นน่ะมีอีกมหาศาล
ทุนที่ผลิตรถยนต์ ครับ มหาศาลมากนะฮะ
นี่คือคนที่ได้รับผลประโยชน์จากนโยบายนี้โดยตรง
ค่ะ
แต่แขกก็ต้องย้ำอีกไม่ได้แปลว่าเราอยาก encourage หรือเราอยากส่งเสริมให้ทุกคน
อืม
ไปซื้อรถ
ไปซื้อรถหรือว่า
อืม
อืม
ขับรถเรายังยืนยันนะคะที่บอกว่าเราอยากเห็นกรุงเทพกลายเป็นเมืองจักรยาน
ใช่
เราอยากเห็นเมืองใหญ่ๆเมืองเล็กๆเมืองอะไรก็ตามในประเทศไทย มีนายกเทศมนตรีที่มีวิสัยทัศน์นะคะสามารถสร้างผังเมือง
ครับ อืม
ค่ะ
ที่เอื้ออำนวยต่อการเดินเท้าการเดินทางระยะสั้นด้วยจักรยานเพื่อที่จะประหยัดพลังงาน
อืม รวมถึงขนส่ง
นะคะ
อืม
สาธารณะ
แล้วก็ขนส่ง
อืม
อืม
สาธารณะด้วยเพราะฉะนั้นเวลาจะวิจารณ์นะคะอย่าเหมารวมและ
อืม
ค่ะ
อย่าตีขลุมอย่าเอาทุกอย่างมาผสมปนเปกันไปหมดแล้วอย่าไปคิดว่ามีแต่ตัวเองเท่านั้นที่ฉลาดใช้รถเป็นประหยัดน้ำมันเป็นอยู่คน
อืม
ค่ะ
เดียว
อืม
แล้วขอฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะว่า
ค่ะ
รู้อยู่แล้วว่ามีคนกลุ่มหนึ่งอะค่ะที่ไม่ค่อยจะมองเห็นคนอื่นเลยอย่าตอกย้ำคนว่าคุณไม่เคยมองเห็นหัวคนอื่นเลยด้วยการที่ออกมาต่อต้านถึงขนาดนี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ